ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายศิลป์ มาพบกับเกษตรอ้อยเแงะขึ้นภูนะค่ะเนาะ ขึ้นภูหาเห็ดเผาะ เอาคือเสียงดังแท้ทั้งนี้แม่เป็นจังใด
อะไรเจ้าของ
พ่อตี้พ่อตี้
อันนั้นไหล
เอาปาด
เสียง
เอา
งามคักกล้าหลาย
ยายน้อย
เป็นหยังมาปวดแท้นะ
ยายน้อยเจ้าคือพ่อคักแท้
ปวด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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาปวดไปเดี๋ยวแท้
ปา
บ้านเลี้ยงเอ้
ด
ดีใจหลายดีใจหลาย
ยยังจะไหล
โอ
ดีใจหลา
ขอบคุณ
้
ยดีใจ
ขึ้นแล้วก่อน
ยพี่น้อง
หลาย
ขอบคุณขึ้นก่อน
ให้ปากซะเถอะเนาะให้เว้าซะเถอะเนาะ ลุงยายน้อยดูดู
ปาดปาดปาด
แล้วยิ้มจะว่าเห็นแขววัดสมองเลย
เมื่อยังไม่ได้ชะวังชะวัง
อ้ายรถพ่อเห็นตะพอไหมเนาะ
พ่อแม่ก็โศกกักโศกแน่
นี่พ่อแม่กัน
พ่อแม่คอย
แต่เนาะเนาะ
ปาดปาดปาดเจ็บเอาเจ็บเอาเจ็บเอา
ปาดเก็บเอายายน้อย
โศกกักโศกแน่
ปาดใส่ดูกระต่ายยายน้อยใส่ดูยกดู
นั่นน่ะหมูเดียวหมูเดียวนี่น่ะ
ปาด ปาดบ่ทันพ่อสามสิบนาทีได้ปานนี้
หมูเดียวหมูเดียวหมูเดียว
ปาดปาด ปาดพวกยายมวนยายมวนเจ้าบ่พ่อเป็นกองคือเขาตี
กันแม่นกันกันกันแม่นนี่น้องเนี่ย
เอา
ยังว่าท้ายคลิป
เอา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  เอาลงไปเอาลงไปบ่เนี่ย
เอ อเดี๋ยวไปแกงสู้ลูกสู้หลานสู้อื้อ
โอ้
มึงเนี่ย
ยปาดกองเดียวไหมเนาะ
คักแน่แกเฮ้ย
ปาดพี่น้อง
มึงทำไม ไปฮะเนี่ยไปหาพ่อแล้ว
ถมละถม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 
เอาขวยยังไงสิใครท่ายอย่าไปท่ายแต่พื้นแต่พื้นบ่ได้เฮ็ดน้ำเพิ่นได้ไป
ถม ถมหน่อยเอาน้องน้องข่อยให้แล้วว่าอย่าอย่าฆ่าทายแต่ชีพหลายพะนะว่า เพิ่นสิเพิ่นสิเอาเห็นที่จากพะนะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่แต่พี่น้องข่อยได้น้อย พ่ออีกบ่ โอ้ยบ่แห้งก็บ่ได้ตียันพี่น้องนี่ อันเสียแดงๆคือกองก้นกอดจอดันคือสิได้คักแท้เพียน เพียนเอ้ย ยืนในเปียงพ่อเห็นน่ะนะ
มันพ่ออยู่
ว้าย มาโพดเถอะมาโพดเถอะเฮ้ย ปาด พี่น้อง เฮ้ย อ่อนซ้อนแท้ ยายสินก็ได้แน่แล้วล่ะได้แน่แล้ว ได้ได้ถ่ายคลิปนี่ยายสินได้เอากุ้มเดียวกุ้มเดียว ยายสินก็ได้กุ้มเดียวนี่ ปาด โอ้ยคันพ่ออีกสองขวยเอาเมียมาไว้พะไนนานาว่ายายน้อย พ่อบ่พ่อบ่พ่อบ่ โอ้ แม่มวนเอ้ยแม่มวนเจ้าห้ามจมเด้อคันบ่คันเจ้าจมสิบ่พอกองไง เด้อ อย่าจมอย่าจม อืดมาแขนแขนพี่น้องมาสามสี่คนเนี่ย มาสามสี่คนเนาะเกษตรอ้อยเนาะไอ้แงะบ่ออกผู้ยักเทีย มื้อนี้มาสากมาเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนเด้ อืดมันเป็นขวยเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นกองอยู่ ยายศิลป์กับมันแห้งวันนี้ มันมันมันอีดี เอ้าแม่มวนมาพ่อแค่เดียวขอรอพะนะหาอีกดู พ่อเป็นกอง ป้าดที่โทที่โท
แม่นบ่ละภูมิใจหลาย
โอ้ยโถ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 สะออน โอ้ยพ่อที่แรกกับยายน้อยก็ลืมถ่ายให้เบิ่งเนาะลืมถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
เนาะตอนนั้น
อีตอนช่วงที่แรกอยู่นี่แม่น้อง
หมู่เดียวได้ครึ่งโลแม่นบ่
มาโพดแท้ข่อยกับเจ้าพ่อที่แรก
ได้ครึ่งโลหมู่เดียว
ยายศิลป์ก็คิดบ่ทันเนาะกำลังกำลังเอาเห็ดตะพอเนาะก็เลยบ่ได้ถ่าย
ไปถ่ายให้เบิ่ง
ปีละเที่ยเนาะพี่น้องเนาะปีละเที่ย โอ้ยมัน มัน
อย่าเด้อ
ปีละเที่ย อยู่ไสอีกแล้วว่าซั่นนานๆแล้วว่าเนาะ
หมู่นี่ล่ะแม่นบ่เฮาถึงมาบ่หอดเนาะ
เนาะ วนอยู่นี่ล่ะเฮาบ่ต้องไปไกลดอกบ่ต้องไปไกลเลยเฮา มื้อนี้ล่ะคนสิซายายศิลป์พี่น้อง
ของแม่กินก็ได้หลายแล้วเนาะ
แม่นได้กำเดียวก็ดีใจว่าแต่ได้มา
น่ะผู้ใดโทรมาอยู่บ่
นั่นลงแล้ว ต่างนี่เนี่ย
บ่ อันนี้
โอ้ยเคลียร์ไปเรื่อยๆพ่อมึงละไข่สองไข่มันละไข่น้อย
เออวางซั่นล่ะจะว่าเป็นจะว่าเป็นสวยเด้อ
บ่มี เคลียร์จะว่ามุน
อย่าเฝ้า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 อย่านาพ่ออีกตีนะนาพ่ออีกตี
พ่อไข่เดียวคือ
ผู้ใดก็
ขาดจัดแล้วมั้ง
โอ้โอ้ยนี่คือพ่อไข่เดียวขาดจัดเด้อติ
ในรถ มันแตกมันแตกเรียบ
แตกมันแตกมันแตกพะนะ
เรียบไม่ตองออกนี่นั่นในสาม
อืมเออ
ไข่หนึ่ง มองแล้วไข่ก็ดีแล้วล่ะโอ้ยแม่นแล้วเนาะ
แล้วไข่ก็ดีแล้ว
แต่สิบ่มากก็บ่มาได้ล่ะย่านบ่ได้
โอ้ย มันซ่อนเนาะ
อือซ่อนของ
สะออนหลาย เฮ้
คุ้มบ่หัน
โอ้ยม่วนหลายพี่น้องเอ้ยเห็นไหม
ไปไปไปเพิ่นเพิ่นให้พ่อแจงเลยได้อบัด
ม่วนม่วน ม่วนเด้บัดนี้ม่วน น้อยน้อยพ่ออีกตีพ่ออีกตี
โอ้ยบ้านพ่อบ้านพ่อ
โอ้ยบางหันคือเดี๋ยวพ่อหลายเดี๋ยวเดี๋ยวขอยได้ยินเสียงทางนี้
โอ้ยบ้านพ่อหลายพ่อหลายบ้านพ่อหลาย
ขอยได้ยินเสียงทางนี้ขอยไปจักบาทก่อนนะ ทางใดทางใดเพียน
น่าน่าน่าใหญ่แล้วเนี่ย
เพียน เพียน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 
โอ้ยข่อยบ่
ม่วนจะพ่อติม่วนพ่อติ
มาเบิ่งเอา
พ่อติพ่อติ
มาเบิ่งเอา
พาดโถ่ เป็นเอาคักแท้มาเอาคักแท
มาเบิ่ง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 
้
ทำบ่ใครไงก็ไม่ไงนะ
โอ้ยบ่ใหญ่จังไดปะเนี่ยปาดปาดปาด
มันบ่ล้วนแหม่หามึง
ทองพวนเจ้ากินข้าวแล้วจะคือหมานแท้
โอ้ หมานหมานหมานแม่หมาน
ปาด
เออจังหวะ
คือหมาน